หนึ่ง
สวัสดีครับ เที่ยงนี้ลุงชาญอยู่กันที่ บริษัทอะไรนะครับน้องกิฟ
AP Export จำกัด
AP Export นะครับของน้องกิฟนะครับกิฟซ่าปลาช่อนสีทองย่านลังกานะครับ
สีทอง
วันนี้เนี่ยนะครับโอกาสดีมากนะครับลุงชาญได้มาดูเรื่องราวของการเลี้ยงปลาช่อนนะครับที่ตำบลไสมาอำเภอเชียรใหญ่นครศรีธรรมราชแล้วก็นะครับมาดูเรื่องราวของการแปรรูปนะครับซึ่งเจนัทเองนะครับวันนี้เปิดเป็นโรงงานที่ได้มาตรฐานนะครับในการรูปแบบของการผลิตปลาช่อนสีทองตรงนี้เป็นปลาช่อนนะครับถือว่าเป็นปลาช่อนแดดเดียวนะครับก็ผลิตออกมาแล้วเนี่ยนะครับได้สีสันสวยงามแบบนี้เลยนะครับเขา packing ออกมาเนี่ยแบบนี้โอ้โหสวยมากนะครับ เขาเป็นระบบซีลสุญญากาศนะครับ ก็นะครับดูข้างหน้าเป็นแบบนี้ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ติดฉลากแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับกิฟซ่าปลาช่อนสีทองนะครับ รสชาติเลยครับ ถามลุงชาญว่าอร่อยไหมมันต้องชิม <laughs> นะครับ ชิมกันหน่อยครับ
อืม
โอ้ สุดยอดครับ อร่อยมาก ไม่ต้องใช้น้ำจิ้มเลย นะครับ รสชาติจะนุ่มหอมนะครับกลมกล่อม ได้ใจมากเลย แบบนี้กินเล่นลุงชาญชอบกินเล่นมากกว่าที่จะกินกับข้าว อร่อยจริงๆครับอร่อยจริงๆ
อืม
โอเคนะครับสนใจ กิฟซ่าปลาช่อนสีทองนะครับของน้องกิฟนะครับ ติดต่อกันมาที่เบอร์ไหนครับน้องกิฟครับ
เบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะ
ด้านล่างนี้เลยมองเห็นชัดไหมครับ
ชัดค่ะ
บอกเบอร์อีกครั้งหนึ่งครับ
0812047756 ค่ะ
โอเคติดต่อกันมาเลยนะครับช่วยหนุนน้องกิฟนะครับ
อ่า
โอเค อร่อยจริงๆครับอร่อยจริงๆและถูกด้วยนะครับไม่ได้แพงเลยนะครับลุงชาญรับประกัน ความร่อยกับได้แรงออก
อืม
สุดยอด